มาค่ะ วันนี้เราจะมาขยายเอวกางเกงยีนตัวนี้ให้ดูนะคะ อันนี้คือลูกค้าต้องการขยายเอวออกทั้งหมดสามนิ้วนะคะ เริ่มแรกเราก็ต้องหาผ้าที่สีใกล้เคียงความยาวประมาณ แปด นิ้วนะคะ อย่างน้อยๆก็ควรเจ็ดนิ้ว แปดนิ้ว เก้านิ้วประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าต้องการให้สะโพกมันออกด้วยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าขยายแบบไม่เสริมผ้าสามนิ้วนี่คือเป็นไปได้ยากนะคะ เพราะว่ากางเกงยีนไม่มีตะเข็บ เราก็จะตัดแต่งให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ความกว้างของผ้าที่เราใช้แต่ละข้างนี่ก็อยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ ความกว้างด้านบน แล้วเราก็รอด้านข้างออกนะคะ เราก็เอา ผ้ามาเย็บ แปะแบบนี้ได้เลย กางเกงตัวนี้ตะเข็บเขาจะเป็นการโค้งสามเส้นมาแล้วนะคะ เราก็เอาผ้าชิ้นแต่งเราไปโค้งสามเส้นให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะมาเย็บประกอบงาน การขยายเอวยีนนะคะ มีเข้ามาตลอดเข้ามาเยอะมากนะคะ กางเกงยีนการขยายมันจะขยายได้แค่ช่วงเอวนะคะ จะขยายสะโพกจะขยายต้นขาจะขยายขาเป็นไปได้ยาก เพราะกางเกงยีน ไม่มีตะเข็บขยายนะคะ ตะเข็บมันน้อยน้อยมาก การแก้แทบจะไม่เกิดผลอะไรเลยนะคะ สิ่งนี้ลูกค้าต้องทำความเข้าใจกับการทำงาน สวนขึ้นมาให้ได้สามเหลี่ยมมันตรงกันนะคะ จากนั้นเราก็จะมา ตัดต่อขอบใต้ป้ายนะคะ ก็ดูรอยนั่นแหละรอยป้ายที่ เขาเย็บไว้อะนะคะ มันจะมีรอยเราก็ตัดต่อตรงนั้นแหละให้มันกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ หาผ้ามาต่อขอบออกกว้างสามนิ้วตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ จากนั้นเราก็เอาขอบไปรีดก่อนที่เราจะมาเย็บ ทับเส้นขอบนะคะ การทำไปรีดไปมันจะทำให้เราทำงานได้ดูดีดูสวยดูเนียนขึ้นนะคะ จากนั้นก็ทำการเข้าขอบได้เลย เข็มที่ใช้เป็นเข็มเบอร์สิบ สาม สิบสี่ สิบหก สิบแปด แล้วแต่คุณภาพจากของแต่ละคนนะคะ ปกติเราจะใช้อยู่แค่ประมาณสิบสามกับสิบสี่นะคะ ถ้าผ้าหนาหน่อยเราก็ใช้สิบสี่ หรือบางทีอาจจะเป็นสิบหกก็มีเป็นบางครั้งถ้าผ้าหนามากๆนะคะ การเข้าขอบก็เย็บอมแบบนี้ได้เลยนะคะ ไล่เฉลี่ยขอบให้ดี สามารถเข้าขอบแบบเข้าแล้วค่อยทับคิ้วหรือว่าเย็บอมแบบนี้ก็ได้เหมือนกันทั้งสองนะคะ แต่วิธีการทำแบบนี้มันจะเหมาะกับช่างที่มีความชำนาญพอสมควรนะคะ การไล่ผ้ามันก็จะออกมาได้สวย ราคางานแก้ขยายนะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ แปดสิบบาท หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่พื้นที่ที่อยู่เขตที่อยู่คิดงานนะคะ อยู่ที่ ช่างกับลูกค้าตกลงกัน อยู่ที่พื้นที่ที่อยู่อาศัยนะคะ ความเจริญค่าเช่าอะไรประมาณนั้นนะคะ เย็บย้ำหูไม่ต้องกดย้ำไปย้ำมานะคะ เข็มจะหัก ใช้วิธีหมุนเอามันก็จะ ช่วยถนอมจากไม่ให้เข็มหักได้นะคะ ติดให้ครบทุกหู ย้ำนะคะว่าการขยายกางเกงยีน ขยายสะโพก ขยายต้นขา ขยายขา เป็นไปได้ยาก เพราะกางเกงยีนไม่มีตะเข็บนะคะ ติดป้ายกลับให้เหมือนเดิมตรงตำแหน่งรอยที่ เราต่อขอบนะคะ มันก็จะ ป้ายขนาดใหญ่เนี่ย มันก็จะปิดพอดี แต่ถ้าเสริมออกแบบ ห้านิ้วหกนิ้วอะไรนั้นต่อกลางได้เลยนะคะ เพราะว่าปิดยังไงก็ไม่มิดนะคะ อันนี้คือสามนิ้วก็ป้ายปิดพอดีเลยนะคะ เวลามองด้านนอกมันก็จะมองไม่เห็นรอยต่อขอบ แต่ตรงตะเข็บด้านข้างมันจะเห็นเป็นรอยสามเหลี่ยมที่เราขยายนะคะ เสร็จออกมาแล้วก็จะได้หน้าตางานประมาณนี้นะคะ เช็ครอบเอวได้ที่ลูกค้าต้องการหรือยัง ด้านข้างก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ